สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวารยาแย้มผิว ชื่อเล่นว่าอันวา อายุ สิบสี่ ปี กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรีค่ะ หนูชอบร้องเพลงหลากหลายสไตล์ค่ะ ทั้งเพลงลูกทุ่ง สตริง เพลงพระราชนิพนธ์ หรือว่าเพลงสากล เพราะการร้องเพลงทำให้หนูมีความสุขค่ะ อีกสิ่งหนึ่งที่อยู่รอบตัวหนูมาตั้งแต่เด็กก็คือลิเกค่ะ เพราะคุณพ่อหนูเป็นพระเอกลิเก ถึงแม้คุณพ่อจะไม่ได้สนับสนุนให้หนูฝึกลิเก อาจเพราะท่านเคยผ่านความเหนื่อยยากจากการเดินสายแสดงมาก่อน แต่หนูก็ยังชอบและรักในลิเกอยู่ดีค่ะ หนูเลยแอบฝึกฝนด้วยตัวเองแบบครูพักลักจำ และลองร้องเองจากที่ได้เห็นมาตลอด ทำให้หนูยิ่งรู้สึกว่าศิลปวัฒนธรรมไทยมีคุณค่ามากและน่าภูมิใจค่ะ สำหรับโครงการเพาะกล้าพันธุ์เก่งเพลงพื้นบ้านรุ่นที่ เก้า หนูอยากขอโอกาสเข้าอบรมเพื่อเปิดประตูสู่ศาสตร์ใหม่ของเสียงเพลงที่หนูยังไม่เคยได้เรียนรู้มาก่อน นั่นคือเพลงพื้นบ้านค่ะ หนูเชื่อว่าถ้าหนูได้รับโอกาสหนูจะตั้งใจเรียนรู้ให้เต็มที่ และใช้ความรักที่มีต่อศิลปะ มาต่อยอดให้ดีที่สุดค่ะ สุดท้ายนี้หนูขอแสดงลิเกเล็กๆ ที่คุณพ่อหนูเริ่มยอมรับในความตั้งใจของหนูและร่วมกับคุณครู ฝึกฝนให้หนูได้ขับร้องในครั้งนี้ค่ะ ขอฝากตัวที่หอการค้า หนูวารยาแย้มผิว ไม่มีคะแนนที่สูงเร็ว ยกมือสิบนิ้วผสาน เป็นเยาวชน คนรุ่นใหม่ ขอฝากไว้ในครั้งนี้ จากสวนกุหลาบนนทบุรี โรงเรียนที่ดี รอบด้าน หนูอยู่มสามขอเข้าร่วมแข่ง จะทุ่มสุดแรงรีบเร่ง โครงการเพาะกล้าคนเก่ง ขับร้องบรรเลงสืบสาน ฝากชื่อของหนู เอาไว้ด้วย เข้าไปชิงถ้วย พระราชทาน ขอบพระคุณที่รับชมและรับฟังนะคะ ลิเกหนูอาจจะยังไม่สมบูรณ์แบบ แต่เต็มไปด้วยความตั้งใจ หนูหวังว่าจะได้มีโอกาสเรียนรู้และสืบสานเพลงพื้นบ้านกับโครงการนี้ค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ